หลังจากที่ดังขึ้น ซูลู่เซียก็ถูกเปิดโปงว่าเปิดห้องกับนักธุรกิจที่แต่งงานแล้ว วิดีโออนาจารที่เผยแพร่ทางออนไลน์ทำให้ประชาชนไม่พอใจ ต่อไปขอเชิญทุกท่านมารับฟังรายงานข่าวสาร ข่าวสายตรงจากคุณซู คุณคิด คุณคิดยังไงกับข่าวที่บอกว่าคุณกับนักธุรกิจที่แต่งงานแล้วไปเปิดห้องด้วยกัน คุณซู ตอนนั้นคุณถูกชาวเน็ตด่าว่าเป็นเมียน้อย คุณคิดจะลาออกจากวงการไหมคะ คุณซู ขอโทษด้วยนะครับ ตอนนี้ไม่สะดวกที่จะให้สัมภาษณ์ ขอทางด้วยนะครับ นางเมียน้อย ออกไปจากวงการนี้ซะ ขยะ นางสารเลวซูลู่เซีย ออกไปนะ ออกไป สารเลว หน้าไม่อาย ซูลู่เซีย เธอทำบ้าอะไรของเธอ เธอยั่วประธานหวัง ก็ยังไม่บอกพวกเรา ตอนนี้วิดีโอที่เธอ ที่พวกเธอไปทำ ที่พวกเธอไปเปิดห้องแบบไม่มีเบลอหน้าถูกส่งไปทั่วออนไลน์แล้ว ฉันไม่สนใจว่าเธอจะ เธอจะถูกใส่ร้ายหรือไม่ ตอนนี้ข่าวคราวของเธอว่อนไปทั่วแล้ว ตอนนี้บริหารของบริษัท ตอนนี้บอร์ดบริหารของบริษัทต้องการให้เธอหลบตัว ขอโทษค่ะ หมายเลขที่ท่านเรียกไม่สามารถติดต่อได้ในขณะนี้ ฉันทำดีกับคุณขนาดนี้ ทำไม ทำไมต้องทำร้ายฉันแบบนี้ ทำไม คนบ้า ฉันจะเชื่อฟังคุณค่ะ ที่รัก ไม่ง่ายเลยนะ ที่จะได้ละครใหม่นี้ พวกเราไปเปิดห้องฉลองกันดีกว่า มา ชนแก้ว อันเฉิง หัวของฉันเวียนหัวจังเลย เวียนหัว เวียนหัวก็ถูกแล้ว คุณ คุณว่าอะไรนะ อันเฉิง คุณไปไหม ฉันพาคนมาให้แล้ว เชิญท่านประธานหวังตามสบายครับ วางใจเถอะ งั้นพระเอกเรื่องนี้ก็จะเป็นของนายก็แล้วกัน ละครอะไร ละครอะไร พระเอกอะไร อันเฉิง พวกคุณคุยอะไรกัน แม่นางเอกซู ตอนนั้นที่เธอปฏิเสธฉัน ตอนนี้ก็กลายมาเป็นของเล่นของฉันแล้ว <laughs> ไม่ ไม่นะ อันเฉิง ทำไมคุณทำแบบนี้กับฉัน คุณอัน ขอถามหน่อยนะคะ คุณคิดยังไงกับเรื่องข่าวซูลู่เซียที่เปิดห้องกับนักธุรนักธุรกิจที่งานที่แต่งงานแล้ว ถ่ายทอดสด อย่างไรคุณซูก็เป็นรุ่นพี่ของรุ่นพี่ขอโทษนะครับ ผมไม่กล้าแสดงความคิดเห็น ข่าวที่คุณประกาศเรื่องที่คุณคบอยู่กับคุณหนูของหลินกรุ๊ป คงจะมีข่าวดีอีกไม่นานนี้แล้วใช่ไหม อืม ตอนนี้ดูเอา ตอนอืมตอนนี้ต้องดูว่าอาเย่จะว่ายังไงครับ รุ่นพี่ เซี่ยเซี่ย คุณเป็นคนที่ผมรักมากที่สุดในชีวิตนี้ อาเสว่ ฮ่าฮ่าฮ่า คนโกหก คนโกหกทั้งนั้น อันเฉิง ฉันขอสาปแช่งนายด้วยชีวิตของฉัน ระบบตรวจพบว่าความโกรธของตัวละครหญิงถึงเกณฑ์มาตรฐาน เริ่มภารกิจเอาคืนของตัวละครหญิง เข้าใช้ร่างของซูลู่เซีย ทำไทม์ไลน์ย้อนจากตอนจบของเรื่องไปกลางเนื้อเรื่อง เริ่มภารกิจการแก้แค้นคืน อืม ฉันจำได้ว่ามันเป็นเรื่องราวของวงการบันเทิงที่มีภูมิหลังที่ทันสมัย ขอให้ฉันดูเวลาหน่อย <laughs> ฉันต้องช่วยตัวละครหญิงที่ชื่อซูลู่เซีย นี่เป็นตอนที่เพิ่งถูกสารเลวนั่นวางยา แล้วส่งตัวให้นักธุรกิจใช่ไหมนะ